สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกๆก่อนที่จะนอนนะคะวันนี้ก่อนนอนนะคะ คุณครูหนุ่ยก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนชั้นอนุบาลนะคะ มีผู้ปกครองหลายท่านนะคะว่าทำไมต้องให้เด็กมาเรียนชั้นอนุบาลทำไมไม่ให้มาเรียนตอนป.1 เลยนะคะ จำเป็นไหมที่ต้องเรียนอนุบาลนะคะ ก็อยากจะแลกเปลี่ยนว่าจำเป็นค่ะ มีความจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าการเรียนระดับชั้นอนุบาลนี้เป้าหมายหลักของการเรียนชั้นอนุบาลก็คือเป็นการ เตรียมความพร้อมให้กับเด็กที่จะเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เมื่อเด็กพร้อมในการเรียนป.1 นะคะเขาก็จะเรียนรู้ได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองนะคะ ให้นำบุตรหลานมาเรียนชั้นอนุบาลนะคะ ทั้งใน ของเป็นของรัฐบาลหรือของเอกชนก็ได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะมาติดตามต่อนะคะว่าการเรียน ในชั้นอนุบาลนั้นดียังไง จะเตรียมความพร้อมยังไงให้เด็กอนุบาลนี้พร้อมที่จะเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมพรุ่งนี้มาติดตามต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ